คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดงวด 30 ธ.ค. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาฝากท่านผู้ชมนะครับจากสามสำนักดังครับสำนักแรกเป็นสำนักเลขเจาะใจ ลุงหวังและสำนักต่อมาเป็นเลขจาก สำนักขวัญใจรวยไวและสำนักสรุปเลขเด่นครับเราไปดูสำนักแรกกันได้เลยนะครับสำนักแรกเป็นของขวัญใจรวยไวครับขวัญใจรวยไวก็จะให้เลขชุดสองตัวมาทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดนะครับได้แก่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม ครับท่านผู้ชมก็ชอบบนจัดบนชอบล่างลงล่างกลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับเรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักสรุปเลขเด่นครับ ผลงานงวดที่ผ่านมาครับ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะให้เลขวิ่งมาครับเลขศูนย์ก็เข้าไปที่ท้ายสองตัวแล้วก็เลขท้ายสองตัวครับที่ศูนย์สามแล้วก็เจ็ดศูนย์ครับแล้วก็ชุดสองตัวครับ ศูนย์เจ็ดเข้าไปแบบกลับที่ท้ายสองตัวที่เจ็ดศูนย์และชุดสองตัวศูนย์สามครับเข้าแบบตรงๆที่ท้ายสองตัววันที่หนึ่งที่ศูนย์สาม เราตามไปดูครับงวดวันที่ 30 ธ.ค. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรุปเลขเด่นให้เลขวิ่งมาได้แก่เลขห้าเลขหกเลขเก้าเลขสี่เลขสองให้เลขเด่นเป็นเลขหกครับท่านผู้ชมครับและให้เลขรองเป็นเลขสี่ครับท่านผู้ชมชุดสองตัวได้แก่หกสาม หกห้า หกสอง หกเจ็ด หกแปด หกหนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่งเน้นที่หกห้า หกสอง สี่ห้า สี่สองครับเลขชุดสามตัวมาทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดได้แก่ หนึ่งหกสาม หนึ่งหกห้า หนึ่งหกสอง หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่เจ็ดเน้นที่ชุดหนึ่งหกห้า หนึ่งหกสอง หนึ่งสี่ห้าและหนึ่งสี่สองครับระหว่างเลขเบิ้ลหกหกแล้วก็สี่สี่ครับก็เป็นเลขเด่นและเลขรองนั่นเองครับท่านผู้ชม เรามาดูสำนักต่อมาครับเป็นสำนักเลขเจาะใจ ลุงหวังเลขเจาะใจ ลุงหวังก็ให้เลขเด่นเหนือใต้มาได้แก่เลขหกกับเลขเก้าครับเลขทะลุใจยกให้เป็นเลขหกครับเป็นเลขเด่นหกนะครับชุดคู่เงินเป็นเลขชุดสองตัวได้แก่หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกและชุดขุมทรัพย์เป็นชุดสามตัวครับ เก้า หก สี่ ครับชุดสองตัวท่านผู้ชมก็จับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักนะครับที่ให้เลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็พิจารณาดูนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแอดเป็นเพียงสื่อกลางครับ ที่นำข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ 30 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกทุกท่านทุกๆคนรวยรวยรวยรักทุกท่านครับขอบคุณครับ